เรื่องเล่าจากทีมแอดมิน มีลูกค้าเนี่ยตามหาเนื้อใน แล้วก็ตามหาไดอารี่ของเรา ซึ่งต้องบอกก่อนว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะมีการปิดสาขาบางสาขาไปบ้างทำให้บางครั้งเนี่ยลูกค้าไปตามหาแล้วก็ไม่เจอบ้าง ตามหาจนท้อบ้าง แอบไปดูแบรนด์อื่น แอบไปใช้แบรนด์อื่น ก็ไม่ชอบไม่ถูกใจ ถามว่าเพราะอะไร เพราะว่าคุณภาพของกระดาษของเราเนี่ยเป็นเกรดที่ดีที่สุด เป็นกระดาษถนอมสายตาด้วย เขียนก็ลื่นมากด้วย คือฟังก์ชันเนี่ยครบจบค่ะ ถูกใจชาวออฟฟิศมากๆ เขาว่ากันว่าแบบนั้นนะ ส่วนลูกค้าเนี่ยที่ใช้ของเรานะคะ ก็ต้องแจ้งว่า ถึงแม้ว่าบางรายการจะเลิกผลิตไปแล้ว บางรายการจะผลิตน้อยลง แต่ลูกค้าเนี่ยก็ยังคงขอร้องให้เราผลิตเหมือนเดิม และแน่นอนค่ะปลายปีนี้เร็วๆนี้ลูกค้าจะได้สั่งซื้อกันอย่างแน่นอน รอติดตามกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รักเรา ขอบคุณที่เลือกเรา ขอบคุณจากใจเลยค่ะ